สวัสดีครับอ่าเพื่อนช่างนะครับ วันนี้บ้านบ๊อกซ์ลม จะให้ดู sp air ครับ หนึ่งหนึ่งสี่แปด เอฟ อ่า มันจะมีที่ผมถอดออกมาแล้วนะ ใบมันสึก สึกกลาง แล้วก็มันไม่แรงครับ เพจมันหลวมอะ สึกขอบ ขอบมันจะสึกครับ มีรอย อ่า มันจะมีอะไรแบบนี้ครับ แต่อันนี้เพจสึก อืม ตรงนี้ก็มีรอยครับ ขอบ แล้วก็ เพจล่างด้วยครับ ขอบเพจล่าง มันจะมีรอย อ่า มันจะไม่แรง อาการมันจะไม่แรง เสื้อก็มีรอยครับ เป็นรอยร่องขีด เป็นร่องอยู่พอสมควร อ่า มันใช้งานมาสักระยะหนึ่งแล้ว ถ้าอย่างนี้ ใบเพจหลัง เพจหน้า แล้วก็เช็คดูสภาพว่ามันจะแรงไหม อย่างนี้ก็อาจจะไม่ทำให้ต่อครับ เสนอบอกไม่คุ้มอย่างนี้ เปลี่ยนประเก็นด้วยอย่างเงี้ยครับ อ่า อาจจะบอกว่าไม่คุ้ม ก็คิดเป็นค่าเช็คอะไรไปอย่างเงี้ยครับ กลับไปก็ประกอบเหมือนเดิม แต่มันก็อาจจะยิงน็อตเล็กๆน้อยๆได้ อ่า อาจจะไม่ใช่พิการไปนอนอยู่งี้ sp air นี่เครื่องมือดีในยี่ห้อหนึ่งเลยนะครับ เป็นยี่ห้อหนึ่งที่ดีจากญี่ปุ่น sp air Shinano ที่มันค่ายญี่ปุ่นเหมือนกัน คล้ายๆกัน ไอ อาร์ Wood ฝั่งอเมริกาเยอรมันอะไรเงี้ยครับ อ๋อ อันนั้นเขาดีอยู่แล้วครับ โอเค Material แข็งกว่า นี่ sp air ก็ยังดีอยู่ครับ นานแล้วเนี่ย ยังไม่ล้มไม่อะไรเลย แต่ถ้าเป็นของนิโกะ หรือว่าที่มันถูกๆหน่อยนะครับ สภาพมันอาจจะล้มแล้ว อันนี้ อันนี้ของ ไอ อาร์ ครับ นี่ เนื้อจะไม่เหมือนกัน เนื้อมันจะดูดี แบบแข็งแรงนะครับ อันนี้ก็วืด มันจะคล้ายๆกันแหละครับ อ่า อันนี้ sp air จะประมาณนี้ครับ ซ่อมไม่คุ้ม ดูเช็คประเมินให้ครับ สนใจก็ส่งมาให้ผมประเมินดูก็ได้ครับ ซื้อใหม่ดีกว่าหรือว่าจะทำก็ต้องลองมาดูครับ อ่า วันนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับไปแล้ว